เอาละฮะกราบสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมสวัสดีกับท่านผู้ดูท่านผู้ฟังท่านผู้ชมท่านที่จะกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยและกันนะครับผมเนาะ ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม หญิงหยาง <laughs> ไม่ใช่เกมอะไรวะWeapon Fighting Simulator นะครับผมเนาะเนื่องจาก อัดมาหลายเกมลืมชื่อเกมไปหมดแล้ว นะครับผม หลังจากที่ เราเล่นไปนะครับผม map ที่เราสำรวจ map กันไปนะครับผมวันนี้เราก็ผมเพิ่งจะรู้ว่า มันมีโค้ด มาเพิ่มนะครับผมโค้ดใหม่เหมือนกัน แล้วก็มี map ใหม่เข้ามานะครับผมเป็น map ที่8นะฮะ Infinity Mountain นะฮะ ใช่ไหมใช่ปะวะ ดูดิ ใช่ แต่คนก็มากันเยอะแล้วนะ นี่แบบใหม่นะฮะ แล้วก็โอ้โหมีแต่พวก อาวุธหรูๆและหลาหมาเห่าทั้งนั้นเลย แล้วก็คนนี้นะฮะรู้สึกว่าจะเป็น เดี๋ยว เรายังไม่ทันตีเลยเฮ้ย แล้วมันจะมีบอสใหม่นะครับผมน่าจะ เป็นบอสหินใช่ไหม เท่าที่ผมดูมาขอเข้าไปดูหน่อย ใช่ ยักษ์ใช่ไหมยักษ์ป่ะ ยักษ์ไหมเลือดเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โห850M เดี๋ยวนะ ชาตินี้น่าจะตายหรือเปล่าเนี่ยถามจริง แต่ skill มันก็หลบง่ายนะดูดิ เอ้ยไม่ยาก เลือดเยอะมาโอ้เฮ้ยเดี๋ยวโอ้เดี๋ยว <laughs> อะไรวะนั่น เฮ้ยนายโกงเกินไปแล้วล่ะ เอ้ยแต่ก็หลบง่ายนะแต่ก็ยังถือว่าหลบง่ายนะ skill มันก็ไม่ได้ไวนะ ผมมองดูว่า จิ้ง เฮ้ยเดี๋ยว ผมมองว่าจิ้งจอกน่าจะยากกว่านะ เพราะจิ้งจอก skill มันไปทั่ว map นะครับแต่นี่มัน ไม่เท่าไหร่นะ ผมว่าไม่เท่าไหร่อ่ะ แต่จะสู้มันได้ปะเนี่ยนะดูดิ เอ้ย มันจะนานไปปะเนี่ย4 นาที4 นาทีอ่ะ ลดไป 200M 1 นาที เราเข้ามากี่นาทีนะเพื่อนๆ ผมก็จำไม่ได้แล้ว โอ้เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห ไอ้แล้วเมื่อกี้ผมจะหลบตรงไหนแล้วน่ะ ตายแล้วเดี๋ยวสิ <laughs> ก็บอกว่าใจเย็นไง โอ้โหโอ้โห เฮ้ย skill มันเป็นเหมือนใบพัดแต่เพื่อนๆ ถ้าเราเข้าผิดหลืบนี่ จบเลยนะ <laughs> หลืบด้วยเหี้ยเขาเรียกช่อง เข้าผิดช่องใช่ไหมโอ้ดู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 เพื่อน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 โอ้โห เอ้ยเอาเรื่องว่ะตัวเนี้ย เอ้ยพอเลือดมันลดเยอะๆแล้วมันทำไมมันโหดขึ้นวะ แล้วก็ผม เอาเป็นว่าไว้เวลาว่างๆเนี่ยผมจะเข้าไปฆ่ามันแล้วกันนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาประเด็นหลักของวันนี้กันเลยดีกว่านะครับผมนะมันไม่ใช่แมปใหม่ที่ผมจะพามาดูไอ เอเลี่ยนหน้าปวกตัวเนี้ยนะ มันเป็นตัวอะไรอ่ะ หัวเป็นแมงสาบ แต่มีเขี้ยวเหมือนตะขาบ ตัวเป็นเหมือน ตะขาบผสมแมงป่อง แล้วตัว มีแขนเป็นปู ช่างมาแล้วกันตัวอะไรก็ไม่รู้อะ แต่ตัวนี้น่าสนใจนะฮะตัวโกเลมนะครับผมนะ ไม่ว่าผมจะตีกี่ครั้งเนี่ยมันก็ drop skill ตลอดเลยนะจะว่าไปแล้วหรือมันจะเป็นช่วงอีเวนต์ของมันผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ช่วงก่อนหน้าอีเวนต์ผมก็ drop แล้วมันก็ตก skill เหมือนกันนะ มันก็ตกบ่อยๆเหมือนกันล่ะครับ แต่ถ้ามีคนแจมเนี่ยผมบอกเลยว่าท่านไม่ได้ skill แน่ๆนะ skill ที่เพิ่มมาใหม่ก็คือ จะมี น่าจะเป็นสี่ธาตุนะสี่ธาตุจะมี เดี๋ยวนะ ไม่จะเรียกว่าธาตุได้ไหมเนี่ยมันเป็นพิษนะฮะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นความมืดนะฮะ อันนี้น่าเป็นธาตุ ต้นไม้ธาตุพืชใช่ไหม นี่น่าจะเป็นน้ำแข็งนะฮะ ไม่น่าใช่ธาตุหลักอะ พืช เป็นธาตุเหรอ ในประเทศจีนนี่เขาเรียกพิษเป็นธาตุหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ช่างมันแล้วกัน อ่ะเรามาเข้าประเด็นหลักกันเลยดีกว่านะครับผมขอยืนเท่ๆหน่อยแล้วกันมา วันนี้เราจะมาใส่โค้ดกันนะครับผมเกมนี้มีโค้ดด้วยนะผมใส่ไปแล้ว2โค้ดนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์โค้ดไว้ให้ด้านล่างแล้วกันนะครับผมก็จะมี damage boost นะครับผม 1.5 แล้วก็ lucky boost 2นะครับผมแล้วก็ skill drop skill Boost คูณ2 10 นาทีนะครับผมไอ้นี่10 นาทีเหมือนกัน อ่ะวิธีใส่โค้ดนะครับผมเรากดไปรูปที่ฟันเฟืองกันเลยนะครับผมเนาะแล้วก็ใส่โค้ดนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันอ่ะผมใส่โค้ดแรกผมใส่ไปแล้วเอาใส่โค้ดที่2เลยแล้วกันนะครับผม welcome WELCO ป่ะ CO welcome welcome ME ป่ะใช่ไหมเออใช่น่าจะใช่ ใช่ไหมเออใช่ ได้อะไรอ่ะ คริสตัล drop stone boost อ่ะต่อไปเลยดีกว่าต่อไปอะไรนะ good luck ใช่ไหม good luck ก็ GOOD ใช่ไหม แต่ผมเห็นข้างหน้ามันเป็นพิมพ์เล็กนะ อ่ะเดี๋ยวเราผมลองพิมพ์เป็นพิมพ์ใหญ่ดูนะครับผมเผื่อมัน ไม่ได้ยังไงเดี๋ยวผมจะลองแก้ให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับผมนะ ไม่รู้มันได้ป่ะ พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่อ้าวไม่ได้ ใช่ไหม good luck ก็ถูกแล้วนี่ แสดงว่ามันต้องเป็นพิมพ์เล็กหมดเลยใช่ไหม L U C K อ่ะฮะ อ้าวใช่แสดงว่า พิมพ์ใหญ่เนี่ยใช้ไม่ได้ผลนะครับผมคือถ้ามันเป็นแบบ พิมพ์เล็กมันก็ต้องเป็นพิมพ์เล็กไปเลยพิมพ์ใหญ่ก็ต้องเป็นพิมพ์ใหญ่ไปเลยอ่ะเดี๋ยวผมใส่ให้ถูกแล้วกันนะครับผมเนาะต่อไปก็ อะไรนะ like ใช่ไหม like 100K ป่ะใช่ไหม like แต่เป็น L ใหญ่ใช่ไหม L ใหญ่นำหน้าป่ะ I like L I L I K E S ไหมใช่ป่ะ L I K E S เอาลองดูแล้วกัน แล้วก็ 100K K ใหญ่ K เล็กกว่าอ่ะใช่ช่างแม่งใส่ K เล็กไปก่อนเอาไม่ใช่ ยังไง L I K E S ก็ถูกกันเนี่ย ไลท์ไลท์ไม่ใช่ไลท์ไลท์หรือไลท์ไลท์ 100K อ่ะ K เล็กแล้วกันนะ ฮะ อ่ะ L L เล็กแล้วกัน L I K E S 100K อ่ะไม่ใช่อะไรวะ อีกคนหนึ่งแล้วกัน T A T A T 120K เอาอีกแล้ว แล้วก็ L L L เล็ก L ใหญ่เอาลองพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดเลยดีกว่า พิมพ์ใหญ่ทั้งหมด L I K E K E S หรือ L I ไม่ใช่ว่ะเพื่อนๆ ไม่ใช่อ่ะ เดี๋ยวผมขอกลับไปดูก่อนแล้วกันนะฮะ ขอกลับไปดูแป๊บ โค้ดมันก็จะมีเขียนหน้าRoblox เลยนะจริงๆแล้ว Happy Day มี Happy Day ด้วย Happy Day พิมพ์เล็กทั้งหมดนะครับผมแล้วก็ map 8เนี่ยไอ้โค้ดเนี่ย LIKES ก็ถูกแล้วเนี่ย LIKES 100K ใหญ่ นะฮะ แล้วก็ AT 120K LIKES ก็ถูกแล้วนี่มันเป็นพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดนะเพื่อนๆนะ พิมพ์ใหญ่ทั้งหมดแล้วก็ Happy Day ใช่ไหม Happy Day Map 8นี่รู้สึกว่าผมจะ ใส่เข้าไปแล้วนะครับผม Happy Day Happy Day Happy Now ทำไมมันช้าจังอะเนี่ย หรือผมเกี่ยวกับผมอัดด้วยโทรศัพท์มันกระจอกอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ผมรู้สึกว่าผมจะซื้อVIP ไปนะครับผม VIP เนี่ยผมเข้าใจผิดมาตลอดว่าLight Boost เนี่ยก็คือแบบ Thunderball นะฮะเป็น Thunderball เนี่ยผมเข้าใจผิดมาตลอดว่ามันเป็น skill นะครับผมจริงๆแล้วมันไม่ใช่ skill นะเพื่อนๆมันเป็นอาวุธแดงนะฮะแต่ค่า damage เนี่ยมันสูงกว่าอาวุธแดงทั่วไปในตู้นะฮะ เวลาผสมหรือเวลาอัปเกรดเนี่ยคือค่าพลังมันสูงมากเลยนะเดี๋ยวผมเปิดไปให้ดูแล้วกันเอาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไหนแล้วไปแล้วไปเรื่อยแล้วไปเรื่อยแล้ว เรามาดูอาวุธแดงก่อนนะ เนี่ย Thunderball อันนี้นะครับผมเนี่ยเลเวล71นะครับผมค่า damage อยู่ที่ 200K 205K ใช่ไหม แต่อันเนี้ยที่เป็นอาวุธ มาจากตู้ใหม่นะตู้ด่านชั้นที่8นะครับผมเลเวล71เหมือนกันนะแต่ค่าพลังเนี่ยคือดูมันต่างกันมากเลยนะเห็นไหมต่างกันเกือบ40เลยนะ30กว่าๆนะฮะ แล้วก็อาวุธแดง ชั้นที่7เนี่ย ตอนนี้เลเวลผมลองอัพมา60 68แล้วแต่ค่าพลังเนี่ยน่าจะต่างกัน ประมาณ150ผมเดานะถ้าไอ้นี่ถ้าผมเดานะ เพราะตัวเนี้ยคือ68อันนี้ก็68เท่ากันแต่ค่าพลังเนี่ยมันต่างกันประมาณ10ใช่ไหม คืออันเนี้ยตู้ชั้น6นะฮะนี่ตู้ชั้น7นี่ตู้ชั้น8นะครับผมเหรอ ก็ตามนั้นนะครับผมเนาะ แล้วสำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่เข้ามาเล่นใหม่นะฮะ แล้วไม่มีอาวุธนะครับผมพิมพ์มาบอกเลยนะฮะพิมพ์มาว่า Higiko เอามานะฮะพิมพ์ชื่อผมไปเลยนะฮะ HIGIKO นะครับผม Higiko แล้วพิมพ์ว่าเอามานะฮะแล้วอาวุธก็จะเป็นของท่านทันทีนะครับผมเนาะสำหรับท่านใดนะฮะ1 2 3 3ท่านแรกนะครับผมรับไปเลยนะอาวุธแดงนะครับผมเดี๋ยวผมให้อาวุธแดงไปเลยให้ ไอ้น้ำแข็งนี้ไปแล้วก็ดอกบัวแล้วก็น้ำแข็งนะครับผมแล้วก็ สำหรับท่านใดก็ที่ทักมาทีหลังก็เดี๋ยวเอา Legendary ไปนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมให้เป็น2อันเลยแล้วกัน Legendary หรือว่าจะเป็นLegendary แบบ craft มาแล้วนะครับผม3อันนะเดี๋ยวผมจะโละออกไปแล้วนะครับผมแล้วก็ skill ที่มาใหม่เนี่ยผมมองว่า skill มาใหม่เนี่ยมันดีเป็นแค่บางอันเองนะเพื่อนๆผมว่ามันดีไม่ทั้งหมดอ่ะ คือตัวเนี้ยที่ผมใช้เนี่ยdamage 1.8 ล้านนะครับผม cooldown 12ก็ยังไม่เท่า ตัวนี้นะ ยังไม่เท่า Shockwave นะครับผมเป็น skill ธาตุสายฟ้าของ ชั้นที่2ระดับ2นะครับผมเป็นระดับที่2คือ skill ตัวเนี้ยมันมี passive ดีอย่างหนึ่งก็คือ damage เนี่ยก็ค่อนข้างรุนแรงนะครับผมแต่มันจะได้เปรียบตรงที่ว่าคือมันจะลด cooldown ไปครึ่งหนึ่งโอกาส 50% ในการลด cooldown ครึ่งหนึ่งนะครับผมก็จะประมาณจริงๆแล้วมันต้องเป็น8วิใช่ไหมแต่พอมัน cooldown จริงแล้วเนี่ยมันใช้แค่7วิเท่านั้นเองเพื่อนๆ ถือว่าค่อนข้างถือว่าดีเลยนะก็คือค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ skill ตัวนี้ที่ผมยังใช้อยู่นะครับผมก็คือ damage มันก็จะประมาณ 922K แต่ cooldown skill เนี่ยแค่12เองนะครับผมไม่มี passive อื่นนะครับผมแล้วก็ตัวเนี้ยก็ damage ก็คือค่อนข้างต่างกัน100 100ก็ไม่ถือว่าเยอะนะ เอ้ยก็ถือว่าเยอะอยู่ 100K นะครับผมแต่ cooldown skill เนี่ยตัวนี้มันเป็น10แต่ตัวเนี้ยมันเป็น12มัน6อันนี้900นี่900อันนี้600อ๋อแสดงว่าต่างกันอยู่ ซึ่งอันเนี้ย cooldown 12นะครับผมแต่เนี้ย cooldown 10ก็คือเพิ่มมาแค่2วิแต่ได้ความเร็วเพิ่มเติมนะครับผมแล้วก็ตัวเนี้ย15วิแต่ damage ก็ไม่แรงเลยนะครับผมแล้วก็ตัวเนี้ย damage 1.2 ล้านนะครับผมแต่ cooldown เนี่ยค่อนข้างนานเลยนะ20เลยอ่ะ มันค่อนข้างนานนะ cooldown skill แล้วก็ของนะครับผมรู้สึกว่าผมจะแจกไปเยอะแล้วเหมือนกันนะสำหรับเพื่อนๆว่าไงเพื่อน เพื่อนจะเอาอะไรกับเราอีก อ่ะไม่ใช่ตัวนี้เนี่ยผมแจกไปเยอะเหมือนกันนะสำหรับคนที่ขึ้นด่าน ด่าน6แล้วนะครับผมสำหรับใครที่ขึ้นด่าน6ก็เอาดอกบัวไปเลยนะครับผมแล้วทักมาบอกผมแล้วก็เอาดอกบัวไปเลยนะครับผมสำหรับใครที่ขึ้นด่าน7นะครับผม แล้วเอา ดอกหิมะ Let It Go ไปเลยนะครับผมของเอลซ่าเอาไปเลยนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่ขึ้นด่าน8ไปนะครับผมจะเอากำปั้นเดี๋ยวก็ผมยกให้กันได้ผมยกให้ได้นะ <laughs> แต่ผมดูก่อนแล้วผมมีกันนะครับผมแล้วก็เก็บไว้ใช้ติดตัวสักอันหนึ่งนะครับผมก็เดี๋ยวผมสุ่มเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวผมบูตไปนะครับผม อ่ะลืมกรอกไอ้นี่เลยอ่ะลืมอีกแล้ว อ่ะเดี๋ยวผมขอใส่อีกสักโค้ดหนึ่งแล้วกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ข้างล่างแล้วกันสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่ ใส่โค้ดไอ้อะไรนะ ไลท์100,000ใช่ไหม 100K เป็นเท่าไหร่วะ 100K นี่1 ล้านปะ1 ล้าน1 ล้าน 1K เท่ากับ 1,000 10,000 100,000 100,000 100,000 life นะครับผม ก็ life 100,000K นะครับผม เอ้ย life 100K 100K life 100K นะครับผมแล้วก็ AT Attack ป่ะ AT นี่ย่อมาจาก Attack ป่ะAT 120K life นะครับผมก็ไอ้สองโค้ดเนี่ยผมรู้สึกว่าผมจะใส่ไม่ได้สักทีนะครับผมแล้วก็ Happy Day นะ Happy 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 Day Happy Day Happy Day DAY ไหมใช่ไหมใช่เว้ย เดี๋ยวเพื่อนใจเย็น อ๋อได้ชี้มาเพิ่ม QI โอเคครับ วันนี้ก็คงขอลาเท่านี้แล้วกันนะไอ้ยืนจ้องนานแล้วทำไม เดี๋ยวก็ต่อยหรอก เอาเป็นว่าลาเท่านี้แล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้สวัสดีจ้า